10 ปีที่แล้วนี่เองนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิเป็นสนามบินอันดับที่ 13 ที่ดีที่สุดอันดับ 13 ของโลก ท่านทราบไหมครับวันนี้เนี่ย สนามบินสุวรรณภูมิเราอยู่ที่อันดับเท่าไหร่ 68 ครับ ตกมา 55 อันดับ อันดับ 68 ของโลก สำหรับประเทศที่มีขนาดของเศรษฐกิจใหญ่เป็นที่ 24 ของโลก GDP ของเรา 24 แผนส่วนที่ 1 นี่คือการเร่งแก้ไขสุวรรณภูมิเป็นการเร่งด่วนนะครับ เราจะขยาย core ที่สุวรรณภูมิภายใน 6 เดือนเนี่ย ให้รองรับผู้โดยสารได้ 60 ล้านคนจริงๆ Z1 ปัจจุบันเปิดไปแล้วนะครับ ก็ยังมีปัญหาบ้างเล็กน้อย แล้วก็จะมีการแก้ไขกันไป จิ๊กซอว์ที่ 2 ที่สำคัญมากคือการสร้างรันเวย์ที่ 3 นะครับ ซึ่งจะทำให้เสร็จภายในเดือนตุลาคมนี้ หรืออาจจะเร็วกว่า ซึ่งก็จะทำให้เครื่องบินขึ้นลงได้ชั่วโมงละ 90 ลำแทนที่จะเป็น 60 ลำนะครับจิ๊กซอว์ที่ 3 เราจะลดเวลาในการที่ผู้โดยสารต้องใช้ผ่านจุดตรวจสอบต่างๆนะครับ เราจะเปิด self check-in นะครับ พร้อมเครื่องโหลดกระเป๋าอัตโนมัติ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เริ่มแล้ว จะเปิดเคาน์เตอร์เช็คอินไม่ใช่เปิด 3 ชั่วโมงอาจจะเปิดก่อน 6 ชั่วโมงก็ได้นะครับทำให้มีความสะดวกในการที่มา airport ได้เร็วหรือไปจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ได้นะครับ เพิ่มเจ้าหน้าที่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับ เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ AOT เองก็มีปัญหาในการที่ต้อง work overtime นะครับ เราจะเพิ่มจำนวน บริษัท ภาคพื้นดินที่มีเรื่องของ ground handling นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขนส่งสัมภาระกระเป๋าต่างๆนะครับ ส่วนที่ 2 ต่อเนื่องจาก Quick Win นะครับ เราจะต้องขยายโครงสร้างพื้นฐานของสุวรรณภูมิในระยะยาว ทั้งอาคารสินค้า supply chain ทั้งหมด สุวรรณภูมิไม่ใช่เป็นแค่สนามบินที่ต้อง take care กับคนอย่างเดียวนะครับ สินค้าด้วยก็มีความสำคัญ ตรงนี้ในการพัฒนาประเทศทั้งหมดนะครับ เราก็จะมีการจัดการสร้าง South Terminal ขึ้นมานะครับ ซึ่งจะเข้าได้โดยตรงจากบางนาตราด แล้วก็ทั้ง2 Terminal ก็จะลิงก์เข้าด้วยกันกับรถไฟ นะครับ ที่เชื่อมอาคารเข้าด้วยกัน นอกจาก Terminal ใหม่แล้ว ใน main terminal ปัจจุบันเนี่ยเรามี East และมี West Wing ด้วย ซึ่งเราก็จะมีการขยายอีก ซึ่งจะเพิ่ม capacity ได้อีก 30 ล้านคน อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของรันเวย์ถ้าเกิดมาขนาดนี้แล้วก็ต้องเพิ่มรันเวย์อีกรันเวย์ที่ 4 ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง ให้การพิจารณานะครับ ถ้าเกิดทำได้ก็จาก 90 flight ต่อชั่วโมงไปเป็น 120 นะครับ